เสริมหล่อด้วยคิ้วนะครับนี่ฮะมีหมุดด้วยมีหมุดต่างๆหมุดหกเหลี่ยมมาให้นี่โอ้โหสวยงามแล้วอ่าสวยสวยสวยนี่ผมบอกเลยว่ามันขับสี่นะครับขับสี่นี่ขับสี่ ชุดแต่ง Wildtrak แท้แน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะทั้งสายลุยสายซิ่งนะครับสายการใช้งานแนะนำเป็น Ford Ranger คันนี้เลยเกียร์ออโต้ทั้งหมดสิบ speed นะครับท่านผู้ชมสิบ speed เลยตรงนี้ เครื่องเกียร์นะครับช่วงล่างนี้ ดีมากเลยครับท่านผู้ชมดีมากๆนะครับ อ่ะโอ้ท่านผู้ชมสวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับอาร์ตปัทโลศูนย์แปดศูนย์ สี่แปดหก หกห้าเก้าแปดนะครับ วันนี้นะครับอาร์ตปัทโลหรือว่าเซลอาร์ตบิ๊กคาร์นะครับนำรถกระบะสี่ประตูยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยครับมานำเสนอนะครับเป็น Ford Ranger สองจุดศูนย์ Bi Turbo นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับเป็นตัว Wildtrak นะครับท่านผู้ชมนะ ไปดูกันเลยดีกว่าว่าตัวท็อปเขามีอะไรบ้างเราเริ่มต้นจากด้านหน้า ด้านหน้านะครับเห็นไหมท่านผู้ชมเป็นไฟใหญ่หน้านะครับ Bi-beam แอล อี ดี นะครับท่านผู้ชมระบบไฟนี่นะครับเปิดปิดอัตโนมัตินะครับเวลาเราอยู่ในที่มืดนะครับไฟมันก็ที่เราปิดปิดอยู่นะครับก็เปิดขึ้นมาทันทีเลยครับถ้าเกิดเราออกที่สว่างนะครับไฟก็จะดับนะครับท่านผู้ชมนะโอ้โหออกแบบมาได้ลงตัวท่านผู้ชมนะไฟนี่ใสๆเลยครับนะ มาพร้อมกับกระจังหน้านี่ท่านผู้ชมนะกระจังหน้าฟอร์ดนะครับอ่าที่ท่านผู้ชมเห็นทั่วไปจะเป็นฟอร์ดหรือว่าฟอร์ดแดงนะครับแต่นี่เป็นฟอร์ดดำนะครับเพื่อความดุดันนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชม มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็จะมีนะครับ park sensor ด้านหน้าทั้งหมดมาหกจุดนะครับท่านผู้ชมมาทั้งหมดหกจุดเลยแล้วก็ฝาครอบไฟตัดหมอกนี่จะเป็นสีเทา metallic นะครับท่านผู้ชมสีเทา metallic สวยๆเลยจะตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีดำกระจังหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ก็จะเป็นสีเทา metallic นะท่านผู้ชมอู้สวยนะครับ ด้านข้างนี่ก็จะเป็นล้อแม็กนะล้อแม็กอัลลอย two-tone นะครับเจ้าของเดิมเปลี่ยนแม็กเดิมนะครับเปลี่ยนเป็นแม็กซิ่งหน่อยครับตรงนี้เพื่อความสวยงามของรถคันนี้และความดุดันนะครับท่านผู้ชม เสริมหล่อด้วยคิ้วนะครับคิ้วซุ้มล้อรอบคันมาเลยนี่ฮะมีหมุดด้วยมีหมุดต่างๆหมุดหกเหลี่ยมมาให้นี่โอ้โหสวยงามแล้วยางนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นดีวันนี้ครับยางเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับท่านผู้ชมโดยรวมๆสภาพรวมๆของยางชุดนี้ก็ยังพอใช้งานได้อยู่นะครับท่านผู้ชมนะจะมาด้วยขนาดยางสองหกห้านะครับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับท่านผู้ชมนี่สายลุยไม่ต้องพูดถึงเลยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ มานี่ด้านข้างตรงนี้ฮะมันเป็นรถครอบครัวนะครับกระบะสี่ประตูนะครับมันก็ต้องมีบันไดข้างมาเป็นไงล่ะบันไดข้างพร้อม rack หลังคานะครับท่านผู้ชมนะพร้อม rack หลังคาเลยของที่ตกแต่งมานี่เป็นของ standard จากศูนย์ฟอร์ดมาเลยนะท่านผู้ชมนะนี่คิ้วกันศาสตร์มาให้ ราวหลังคานะครับมาให้นี่ครับ ฝาครอบกระจกมองข้างนะครับอ่าที่ท่านผู้ชมเห็นนี้นะครับอ่ามันไม่ใช่สีดำนะครับมันเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับท่านผู้ชมนะครับไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างนี่ครับอ่าเป็น แอล อี ดี ด้วยตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ ตรงนี้ท่านผู้ชมนะสังเกตเลยง่ายๆรถคันนี้เขาออกแบบมาหรือว่าตกแต่งมาแบบว่าเพื่อความดุดันนะครับจะไม่มีโครเมียมเลยมือโปงมือเปิดนะครับเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับให้กลมกลืนกับสีดำเลยตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ ทริคในการดูรถของผมมาดูกันนี่ผมก็เปิดประตูมาเนี่ยผมก็จะเห็นแผงประตูนะครับสวยๆเลยนะสวยๆแล้วปี สองพันยี่สิบ นะคันนี้นะ มาดูเม็ดอาร์คเนี่ยเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆเรียงเม็ดทุกจุดนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมสวยงามเอาง่ายสวยงามเลยผมมีบริการหลังการขายท่านผู้ชมอีกหนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลนะครับหรือว่ารถสไลด์สองปีนะครับหรือรถปี สองพันยี่สิบ นะครับอ่าตอนนี้รถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเอาง่ายว่าเหลือ warranty นะครับจากศูนย์ฟอร์ดนะครับอย่างเยอะอีกหลายปีนะครับอีกหลายปีแล้วก็ตอนนี้รถคันนี้มันแค่ สามหมื่น กว่าโล ยังเหลือระยะทางอีกเยอะนะครับท่านผู้ชมท่านออกรถคันนี้ไปนะท่านไม่ต้องกลัวเลยในฉายาของเขาขวัญใจรถสไลด์ไม่ต้องกลัวอันนี้เรามีการรับประกันหลังการขายจากโชว์รูมของเราแล้วก็จากศูนย์ฟอร์ดให้อีกเยอะๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะไปเราไปดูตรงอื่นดีกว่าไปเราดูประตูประตูอื่นดีกว่า ง่ายว่าซื้อรถกับผมผมมีการบริการหลังการขายให้ท่านผู้ชมแน่นอนเม็ดอาร์คนี่สวยๆเลยนะครับท่านผู้ชมเม็ดอาร์คเดิมเลยท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวเลยว่าซื้อรถกับผมไปนะครับผมเอารถไม่ดีนะครับเอารถขี้เหร่เอารถพังมาขายนะครับไม่มีครับท่านผู้ชมถึงจะพังแต่เราก็ยังดูแลหลังการขายท่านผู้ชมแน่นอนนะครับนี่ท่านผู้ชมนะ อ่ะคัสทรงคัสซีไงโหกิ๊บกิ๊บเลยไม่เป็นสนิมแน่นอนอันนี้นะท่านผู้ชมนะไม่เป็นสนิมนะผมบอกเลยว่านะครับระบบดิสเบรกนะก็จะเป็นดิสเบรกคู่หน้านะคู่หลังยังเป็น drum อยู่แน่นอนนะครับตรงนี้นะอ่าสวยสวยสวยนี่ผมบอกเลยว่ามันขับสี่นะครับขับสี่นี่ขับสี่ เอาง่ายท่านผู้ชมสังเกตง่ายๆนะครับถ้าเป็นพวก Ranger ธรรมดาที่ไม่ใช่ Wildtrak นะครับชุดแต่งพวกนี้ sport bar อะไรพวกนี้จะไม่มีนะครับจะไม่มีเลยอันนี้มันเป็นชุดแต่ง Wildtrak แท้แน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะชุดแต่ง Wildtrak แน่นอนนะครับ แล้วมาดูนะครับเห็นไหม ตรงกระบะหรือฝาท้ายด้านท้ายมีอะไรมาบ้างเห็นไหมอ่าโลโก้ใหญ่ครับฟอร์ดนะครับตรงนี้นะแล้วก็พร้อมกับ กล้องมองหลังอ่ากล้องมองหลังนะครับ standard เลยว่าเอาง่ายว่า Wildtrak จะมีนี่เลยมีกล้องมองหลังติดรถมาให้แล้วก็จะมีนะครับสติกเกอร์ครับบอกว่ารุ่นอะไร Ranger นะครับ ในกันชนท้ายนะครับเห็นไหมท่านผู้ชมก็จะมี park sensor มาให้อีกสี่จุดนะครับ park sensor มาให้สี่จุดเลยตรงนี้ นี่ท่านผู้ชมนี่เห็นไหม อันเนี้ยผมบอกเลยว่า ฝาท้ายอ่ะมันจะมี คล้ายๆช่วยแรงนะครับแรงช่วยแบบว่าเปิดมาอย่างเงี้ยให้มันจะให้มันจะให้หน่วงหน่วงนะครับมันไม่ใช่ไปตึงเลยนะครับมันก็จะมีหน่วงมาให้เห็นไหมท่านผู้ชมอ่านะข้อดีนี่เห็นไหมแม็ก liner standard ที่ติดมาจากโรงงานของศูนย์ฟอร์ดสวยๆผมบอกเลยสวยๆเลยนะครับพื้นเพินนี่ครับอันนี้ผมบอกเลยว่าสวยๆรถมันไม่เคยใช้งานหนักถ้าเกิดรถใช้งานหนักมานะครับทับแม็ก liner ปุ๊บกระบะยุบแน่นอนแต่นี่รถเป็นรถเดิมๆนะครับไม่เคยผ่านการใช้งานหนักมาเลยนี่เห็นไหมสวยอ่ะผมบอกเลยนะตรงนี้โอเคเลยนี่ นี่อ่าไหนๆก็มาตรงนี้แล้วนี่ท่านผู้ชมเห็นไหม ใช่ไหมนี่อ่านี่ครับ ท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นปลั๊กไฟครับสิบสองโวลต์นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม สิบสองโวลต์โอ้โห เอาง่ายว่าพวกสายแคมปิ้งนะครับสายทัวร์นะครับตรงนี้โอ้ไปกลางตรงกลางเต็นท์นะครับเสียบแบบกับรถคันนี้ได้เลยโอ้โหเป็นไงล่ะบอกเลยว่าตอบโจทย์ท่านผู้ชมแน่นอนคันนี้ ทั้งสายลุยสายซิ่งนะครับสายการใช้งานแนะนำเป็น Ford Ranger คันนี้เลย สองจุดศูนย์ Bi Turbo สี่ ดับเบิลยู ดี อ่าเป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมเราไปดูด้านข้างต่อไปด้านข้างต่อไปเหมือนเดิมนะ ล้อมงล้อแม็กช่วงลงช่วงล่างครับไม่เป็นสนิมแน่นอนเห็นไหม ไม่เป็นสนิมแน่นอนทริคในการดูรถของผมก็มาดูอีกเลย รถมันสวยจริงครับท่านผู้ชมนี่เม็ดอาร์คของผมอุ้ยอืมนี่เม็ดอาร์คเรียงเม็ดนะครับตรงนี้อยู่ตำแหน่งเดิมเลย ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะเห็นไหมซิซี่เนี่ยมันเกิดจากการใช้งานนะครับตรงนี้นะแดดมาเลียแดดมาเลียอย่างเงี้ยฮะ แดดมาเลียครับผม ไม่ต้องซีเรียสกับมันนะครับอ่ะ นี่มาดูครับไม่ต้องไปวิตกกับมันอ่ะเม็ดองเม็ดอาร์คนี่สวยงามเลยครับอ่าเป็นไงล่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เชื่อนะท่านผู้ชมไม่เชื่อว่ารถมันสวยจริงนี่ดูเม็ดหูหัวน็อต หัวน็อตนี่ครับรถยนต์ข้างมาดูกันอย่างไรนี่นะหัวน็อตเดิมๆสวยๆไม่มีการขยับเลยตรงนี้ไม่มีการขยับเลยนะครับท่านผู้ชม บานพงบานพับเดิมๆเลยนู่น นู่นเราปุ้ยดิให้พี่ปุ้ยผมทำ YouTube อยู่ <laughs> เป็นไงอะทำ YouTube อยู่นะครับรีวิวให้ท่านผู้ชมรับชมกัน ก็ยังมีข้าวมาส่งมาบริการถึงที่นะเอาง่ายว่าถ้าลูกค้านะครับถ้าเกิดมาซื้อรถที่โชว์รูมของเรานะครับอ่าถ้าลูกค้าหิวนะครับเรามีบริการนะอาหารให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะถ้าท่านมานั่งรอคิวรอจัดไฟแนนซ์นานนะครับถ้ารู้สึกว่าเกิดหิวขึ้นมาเดี๋ยวผมโซสั่งอาหารให้ครับท่านผู้ชมนะเป็นไงล่ะ เราดูรอบคันเรียบร้อยแล้วนะรอบคันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูในห้องเครื่องดีกว่าครับว่าภายในห้องเครื่องของ Ford Ranger สองจุดศูนย์ เนี่ยคันนี้มันจะสวยขนาดไหนเราไปรับชมกันเลยไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเปิดฝาโปรงหน้าท่านผู้ชมดูนะครับว่ามันสวยขนาดไหนนี่ เป็นไงครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่ารถคันนี้แม่งสวยจริงครับหน้าเดิมหลังเดิมเลยครับหัวนงหัวน็อตนี่ไม่มีขยับเลยครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับรถปี สองพันยี่สิบ อยู่ในสภาพนี้นะครับน้องๆป้ายแดงเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมหัวน็อตอ่าเป็นไงต่างๆหัวน็อต ฝากระโปรงหน้าหัวน็อตแก้มหน้าซ้ายขวาเป็นไงล่ะ หัวน็อตไฟใหญ่หน้าโอ้โห สวยๆเลยครับท่านผู้ชมนี่เอาง่ายว่าลูกยางรองฝากระโปรงหน้าพลาสติกยังไม่แกะเลยอ่า เป็นไงล่ะดูดิสวยงามเลยนี่ผมบอกเลยนะครับรถคันนี้นะครับ Ford Ranger นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ Bi-Turbo สี่ ดับเบิลยู ดี คันนี้นะครับมาด้วยแรงม้าหนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้านะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้มันจะมีเทอร์โบเข้ามาช่วยด้วยเทอร์โบนี้จะช่วยเพิ่มแรงม้าอีกสองร้อยกว่าแรงม้านะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ผมบอกเลยว่าใครที่กำลังหาอยู่และเจาะจงรถรุ่นนี้อยู่แนะนำเป็นคันนี้เลยสภาพนี่ผมบอกเลยว่าน้องๆป้ายแดงมา เป็นไงล่ะท่านผู้ชมเราดูในห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูในห้องโดยสารนะครับว่าเข้าไปในห้องโดยสารแล้วมันจะมี option อะไรบ้างเข้าไปแล้วความรู้สึกจะเป็นอย่างไรเข้าไปแล้วความใหม่มันจะขนาดไหนไปรับชมกันไป ผมเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารของรถ Ford Ranger คันนี้นะครับผมบอกเลยนะเหมือนกับเรานั่งรถ พี พี วี เลยนะครับความกว้างขวางความใหญ่โตภายในห้องโดยสารเนี่ย สุดยอดนะครับผมบอกเลยนะเข้ามานั่งแล้วนะครับมาเราจะเจออะไรบ้างนะครับเห็นไหมคอนโซลด้านหน้าของผมเป็นคอนโซลที่เป็นคล้ายๆคอนโซลหนังนะครับตัดด้วยด้ายส้มอ่าด้ายส้มเลยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังตัดด้วยด้ายส้มเย็บด้วยด้ายส้มเอาง่ายๆว่าคอนเซปต์ของ Wildtrak นะครับจะเป็นด้ายส้มอ่าด้ายส้มนี่เบาะนะครับเห็นไหมเป็นเบาะหนังตัดด้วยเย็บด้วยด้ายส้ม โลโก้หรือว่าปักด้วยด้ายสีส้ม Wildtrak ภายในห้องโดยสารนี่เป็นภายในโทนสีดำตัดด้วยด้ายสีส้มผมบอกเลยภายในกิ๊บมากเลยสวยสวยงามมากเลยท่านผู้ชมนะนี่เรามาดู option กันเลยดีกว่าเข้ามาแล้วนี่เห็นไหมท่านผู้ชม กุญแจเป็นกุญแจ keyless นะครับเป็นกุญแจ keyless ระบบนะครับสตาร์ทเป็นแค่ push start ปลายนิ้วสัมผัสปุ๊บ สตาร์ทแล้วนะครับสตาร์ทแล้วนี่สตาร์ทแล้วอ่าเสียงเงียบเครื่องเงียบกิ๊บเลย เงียบกริบเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นนี่เห็นไหมหน้าจอแสดงผลเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับตรงนี้ โอ้เป็นไงหลอดไฟ แอล อี ดี มากเลยอันนี้มันก็จะบอกหมดเลยครับนี่เห็นไหมค่านะครับนี่น้ำมันน้ำมันใกล้หมดอ่าเป็นไงล่ะ ขนาดว่านี่เปิดประตูอยู่มันก็เปิด สัญลักษณ์เปิดอยู่นะครับ เอาง่ายว่ามันเตือนไปถึงน้ำในถังพักน้ำฉีดกระจกนะครับว่าถ้าเกิดมันเหลือน้อยมันก็ แสดงเตือนตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยนะรถคันนี้ปีปี สองพันยี่สิบ นะครับใช้งานมาแค่ สามหมื่นแปดพัน นะครับหกร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรผมบอกเลยว่าใช้งานน้อยมากนะครับน้อยมากเลยนี่ท่านผู้ชม นี่พวงมาลัยนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่นะมีอะไรบ้าง multifunction นะครับ cruise control นะครับตรงนี้ ครบครบนะครับครบครบเลย คอนโซลกลางมีอะไรมาบ้างเห็นไหม หน้าจอ touch screen ขนาดเก้านิ้ว ประมาณ เก้า นิ้วนะครับ รองรับอะไรบ้างนี่ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ บลูทูธนะครับ Navigator แอปต่างๆ มีครบเลยครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยนะว่าตัวนี้มีครบเลยค้นหาแอปเลยเนี่ยเห็นไหมตัวนี้เราสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้เลยตรงนี้นะครับนี่นำทางเห็นไหมมี Navigator อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ครบนะครับ ระบบแอร์เหรอแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับท่านผู้ชมแอร์ออโต้นี่แอร์ออโต้นะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นเพื่อ ปรับอ่าเสียงนะครับ บางคนไม่รู้บางคนคิดว่าเป็นปุ่มแอร์นะครับ ตรงนี้นะครับแหมตรงนี้จะเป็น ปรับเสียงเพิ่มเสียงนะครับ ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นพวกอ่าคลื่นวิทยุนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับตรงนี้นะผมฟังให้ฟังเสียงก่อน นี่ฮะ
I got something to say, I know
เครื่อง เสียงนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นเครื่องเสียงระบบ Stereo Surround นะครับท่านผู้ชมเนี่ยระบบ safety ต่างๆนะครับมีมาครบแล้ว เอส อาร์ เอส Airbag นะครับ อ่า เอ บี เอส ด้วยตรงนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า Airbag มีทั้งหมด หก จุดนะครับท่านผู้ชม หก จุดเลย โอ้โห เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารภายในห้องโดยสารแล้วก็คนขับแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ สิ่งอำนวยความสะดวกมีอะไรบ้างอ่ะท่านผู้ชมเห็นไหมพนักรับแขนพนักรับแขนมาให้เลยเนี่ยช่องเก็บของมาให้เป็นไงล่ะ ตรงนี้อ่าตรงนี้ ช่องเสียบ power outlet มีมาให้ อ่าฮะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มีมาครบเนี่ย power outlet อ่าตรงนี้อ่ะ นี่เห็นไหมข้างล่างมีมาอีกเห็นไหมโอ้ครบเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีการเลื่อนถลายมีมาครบนะครับ ตรงนี้ traction นี่ฮะ แล้วก็มีนี่เหมือนกับว่าเวลาเราลงลาดชันก็จะมีตรงนี้ครับ ช่วยแรงดึงไม่ให้มันไหลปื้ดนะครับ ตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับโหมด โฟร์นะครับท่านผู้ชมนะโฟร์ อันเนี้ยผมบอกเลยว่ามันเป็นเกียร์ออโต้ทั้งหมดสิบ speed นะครับท่านผู้ชมสิบ speed นะท่านผู้ชมไม่เชื่อดูนี่ครับ ผมบอกเลยว่ามันเป็นสิบ speed อันนี้ครับผม ฮะ สิบ speed นะครับท่านผู้ชม สิบ speed เลยตรงนี้ บอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปคุ้มคุ้มแน่นอนนะครับท่านผู้ชมโหนี่ผ้าหลังคาใหม่ๆเลยเห็นไหมกิ๊บเลยกิ๊บเลยครับท่านผู้ชมกิ๊บเลย กล้อง เก็บแว่นอ่ะฮะ ไฟอ่านแผนที่เป็น แอล อี ดี นี่เห็นไหม สีส้มโอ้โห โอเค ม่านบังแดด มีกระจกซ้ายขวาโอ้โหครบเลยครบเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เชื่อว่าเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนี่อันนี้นะครับที่ผมบอกเลยว่าท่านผู้ชมมีสมุดคู่มือรับประกันนี่นะครับอย่างที่ผมบอกว่าอ่า ฟอร์ดมันแถมการรับประกันเท่าไหร่นะครับเรามีคู่มือตัวนี้เพื่อไปยืนยันกับศูนย์ฟอร์ดได้เลยว่าเรารถคันนี้มันมีประวัติอยู่ในศูนย์ท่านสามารถเช็คได้เลยและมันก็ยังคุ้มครองเพื่อช่วงลงช่วงล่างตาม warranty ของมันอ่ะท่านผู้ชมมีตรงนี้ไว้ก็อุ่นใจแล้วนะครับท่านผู้ชมอุ่นใจได้เลยเอาไงว่าท่านผู้ชมออกรถกับผมไปนะครับท่านผู้ชมเอารถคันนี้ไปเข้าที่ศูนย์ฟอร์ดได้เลยแล้วก็เปลี่ยนชื่อ จากเจ้าของเก่าอ่ะเปลี่ยนเป็นชื่อลูกค้าได้เลยนะครับประวัติของลูกค้าใหม่ก็จะอยู่ในศูนย์ของ Ford นะครับเวลาท่านเอาไปเข้ารับบริการนะครับมันก็จะเป็นชื่อของท่านเลยแล้วก็การคุ้มครองมันก็จะเป็นชื่อของท่านเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อนว่ารถมันเข้าศูนย์นะครับตรงนี้มันเช็คระยะมาล่าสุดนะวันที่ห้าเดือนห้า หกห้านะครับท่านผู้ชมตรงนี้เห็นไหม เช็คมาเมื่อล่าสุดเมื่อเมื่อ สามหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรแต่ตอนนี้มัน อ่า สามหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรยังไม่ถึงหมื่นโลเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยอ่าเห็นไหม ยังไม่ถึงหมื่นโลแต่ก็ใกล้จะเช็คระยะอีกรอบนึงแล้วนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าโอเคประวัติมันอยู่ในศูนย์ท่านผู้ชมไปเข้าศูนย์ได้เลยตรงนี้ไปเราไปดูในห้องโดยสารแถวที่สองดีกว่าก่อนที่จะไปทดลองขับรถไป อย่างที่ผมบอกไปมันมีทั้งหมดแอร์แบ็กทั้งหมดหกจุดนะครับท่านผู้ชมนี่ อ่ามีคู่หน้านะครับคู่หน้าเสร็จแล้วนะครับมีตรงเสา กลางประตูนะครับตรงนี้นะครับนะเราต้องบอกนะครับทั้งหมดมีหกจุดนะครับอ่า เข้ามาแล้วนะครับมีอะไรบ้างออปชั่นนี่พนักทับแขน ช่องวางแก้วมาให้ ช่องซองเก็บเอกสารตรงนี้ไม่หาให้ตรงนี้ครับก็จะมีช่องเสียบ power outlet นะครับสิบสองโวลต์อีกนะครับตรงนี้นะครับเสียบไปบ้านได้ด้วยตรงนี้โอ้โหแปลงไฟรถยนต์นะครับเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์กับสิบสองโวลต์นะตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ โอ้โอเคเลยฮะผมบอกเข้ามาแล้วนะ สวยงามด้านหลังก็มีนะครับไล่ฝ้ามาให้โอ้โห ครบครันครับท่านผู้ชมนะใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสภาพนี่ผมให้เต็มร้อยเลยครับภายในภายในนี่ครับเบอร์นี่ แน่นแน่นแน่นๆเลยครับแน่นๆโอ้โหนะนี่ท่านผู้ชมลืมบอกไปเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเครื่องมงเครื่องมือมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูนะแป๊บนึงนะ นี่เลย ดูเลยครับท่านผู้ชม ผมบอกเลยนะนี่ท่านผู้ชมบางทีว่าเอ้ยรถรถกระบะสี่ประตูเครื่องมือมันเก็บไว้ตรงไหนนี่ท่านผู้ชม อ่ามันจะเก็บไว้ตรงนี้ครับท่านผู้ชมด้านหลังเห็นไหมเก็บไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยอ่า ครับผมนะตรงนี้ไปเดี๋ยวเราไปทดลองขับรถดีกว่าว่าเครื่องเกียร์ช่วงล่างมันจะเป็นอย่างไรไปทดลองขับรถกันไปครับท่านผู้ชมนะก่อนที่เราจะขับรถคันนี้นะครับเราต้องสร้างความปลอดภัยหรือว่าสร้างเป็นนิสัยให้ตัวเองนะครับคือการ คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับนี่ผมคาดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาปรับสรีระของตัวเองนะครับนี่ครับพวงมาลัยมันสามารถปรับขึ้นลงได้อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมปรับขึ้นลงได้อ่าอย่างผมเนี่ยผมก็เอาแค่นี้พอเอาลงเอาลงมาสุดนะครับเพราะว่าพวงมาลัยมันสูงนะครับผมก็ ปึ๊บแล้วก็ล็อกให้มันสนิท นี่ครับอ่ามาอยู่ลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชมนะ เราไปทดลองขับรถกันไปนี่ครับท่านผู้ชม กล้องหลังพร้อม park sensor นะครับ ชัดแจ๋วเลยเป็นไงล่ะโอ้โห ชัดแจ๋วเลยนี่มาไปทดลองขับรถกันเลยดีกว่าว่า คันนี้ครับช่วงล่างนะเครื่องเกียร์จะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับแล้วก็นี่ครับเห็นไหม มันก็จะมีนะครับกล้องเนี่ยมันจะหักตามล้อนะครับตามองศาของล้อนะครับนี่เห็นไหม ปึ๊บไปเลยดีกว่า Bi-Turbo นะครับ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นะมันจะแรงแค่ไหนนะครับ มา นี่ครับโอ้โห ท่านผู้ชม จูดเลยครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่า เฮ้ย แรงแน่นอนเลย เครื่องเกียร์นะครับช่วงล่างนี้ ดีมากเลยครับท่านผู้ชมดีมากๆนะครับ เอาไงว่าท่านผู้ชมนะครับไม่ต้องลังเลเลยไม่ต้องลังเลเลยครับถ้าท่านผู้ชมกำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับมาซื้อคันนี้ไปครอบครองเลยครับเดี๋ยวเราไปฟังราคาดีกว่านะครับว่าวันนี้ ผมจะเอาคันนี้มาขายท่านผู้ชมเท่าไหร่นะครับแล้วมีโปรโมชั่นอะไรท่านผู้ชมบ้างนะครับเราไปฟังราคากันดีกว่า ไปครับท่านผู้ชม ผมพาท่านผู้ชมไปทดลองขับรถมาแล้วนะครับผมบอกเลยนะว่ารถคันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เครื่องเกียร์ช่วงล่าง โคตรดีเลยนะครับสรุปง่ายๆแล้วคันนี้แม่งพร้อมใช้งานเลยครับท่านผู้ชมนะพร้อมใช้งานเลยผมบอกเลยนะเปิดตัวป้ายแดงนะครับเปิดตัวที่ล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับถึงว่ารถคันนี้จะเป็นรถปี สองพันยี่สิบ แต่ณปัจจุบันนี้วันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ผมเอามาขายท่านผู้ชมนะแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำว่า แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแถมการรับประกันหลังการขายจุกๆนะครับท่านผู้ชมนะเอาง่ายว่าออกรถตอนนี้นะครับขับฟรีสามเดือน ยังมีให้อยู่นะครับขับฟรีสามเดือนยังมีให้อยู่ใครที่สนใจนะครับ Ford Ranger สองจุดศูนย์ Bi Turbo สี่ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบ คันที่อยู่ด้านหลังของผมเนี่ยรีบติดต่อเซลอาร์ต ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปด หรือช่องทางการติดต่อของผมมาอยู่ด้านล่างนะครับก่อนที่จบคลิปนี้อ่าผมฝากท่านผู้ชมนะกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับอ่ากดติดตามนะครับกดติดตามผมด้วยนะครับคอยติดตามผมว่าคลิปหน้าผมจะเอารถรุ่นไหนมานำเสนออีกเพื่อเป็น guideline นะครับให้ท่านผู้ชมรับชมกันนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ